ในยุคนี้คุณจะไปเอาไม้ค้ำมาเดี๋ยวมันก็ผุนะอันนี้สอนความทันสมัยคุณก็คือการเสริมโคนแบบพรุ่งนี้เลยแล้วมันเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่อะไม่ไม่โฟกัสนะและการทาบเนี่ยเป็นอะไรง่ายสุดดีสุดสำหรับมะม่วง คุณให้ดูความง่ายอะไรรู้ไหมไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยแค่กรีดแผลแล้วใช้แค่เชือกอันนี้เนี่ยคุณดูเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่ถ้าคุณเอาพลาสติกไปหุ้มอ่ะนะมันจะติดเร็วเนี่ยติดแล้วจะกรีดให้คุณดูเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยมันเข้าไปรัดมะม่วงคุณต้องรีบกรีดอ่ะ ใช้เวลาเดือนมันมันจะติด มันจะติดช้ากว่าที่มีพลาสติกหุ้มแม่สอนคุณด้วยนะเกษตรมนตรีไม่ค่อยลงทุน <laughs> คุณไม่อยากไปซื้อพลาสติกก็ทาบได้ไม่มีปัญหาอย่ามีข้ออ้างให้กรีดแผลให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เอากิ่งเนี่ยทาบไปเลยคุณบอกแล้วว่าสุดยอดแล้วก็ไม่ต้องใช้พลาสติกใช้แค่เชือกอันนี้มันมีทุกบ้านอยู่แล้วอะแต่ต้องรอช้ากว่าการทาบแบบมีพลาสติกหน่อยฟังครูดีนะคุณได้ยินจากคลิปนี้ทั้งหมดไม่มีในสื่อฟรีๆนะคะ อันนี้แหละที่ครูบอกคุณว่าเกษตรมนตรีที่เดียวเท่านั้นเป็นเทคนิคพิเศษที่เสริมโคนไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเสริมโคนแน่นหนามาตรฐานการันตีผลลัพธ์ไม่เหมือนกับสื่อฟรีที่เขาให้คุณสอนแบบนี้แหละคือสอนราคาแพง